นี่นะคะ สวัสดีค่ะ พี Saypeach channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าใส่แมวและกระต่ายนะคะ ที่พินมีทั้งหมด สี่ ใบ สี่ แบรนด์ด้วยกันนะคะ แต่ละใบเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วชอบใบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังกันค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นใบแรกที่พิชได้มาเลย เรียกได้ว่าเป็นใบยอดฮิตติดอันดับใน Shopee นะคะ เพราะว่าเป็นใบที่คนที่แอบเลี้ยงน้องแมวในหอนิยมกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเนียนอะ เหมือนแบบเหมือนเป็นกระเป๋าสะพายทั่วๆไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ดีไซน์สีมันนะค่อนข้างจะมินิมอลนะ น้ำตาลครีมอะไรเงี้ย ก็ match ได้กับทุกชุดนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากให้ถือน้องแมวไปไหน หรือว่ากระต่ายไปไหนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเอิกเกริกไป เช่นแบบบางทีเราเรียก Grab ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยอยากให้เขาตกอกตกใจว่าเรามีสัตว์เลี้ยงมาด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อันนี้ก็เหมาะอยู่นะ น้ำหนักมันเบามากเลยนะ แล้วก็ตรงตัวกระเป๋าว่ามันจะลักษณะเหมือนผ้าแบบแคนวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เบาๆ ด้านข้างก็คือมีรูระบายอากาศนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองรูดซิปให้ดูเนาะ ก็เราก็สามารถตวัดมันขึ้นไปอย่างนี้ได้นะคะ สำหรับใครที่แบบอยากเอาน้องแมวน้องกระต่ายออกทางด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวแควๆตรงนี้นะคะ ก็สามารถเอาออกมาได้ แต่ส่วนใหญ่พินไม่ค่อยได้ใช้อันนี้นะ ก็จะรูดปิดเอาไว้ จะเปิดทางข้างบนมากกว่า เพราะว่าจูเน่ตัวใหญ่นะคะ เปิดด้านข้างไม่ค่อยถนัด ก็จะเปิดด้านบนทางนี้ ชอบตรงที่แบบมันค่อนข้างระบายอากาศได้ดีอะ ข้างบนมันก็เปิดหมดนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือด้วยความที่น้ำหนักมันเบามากอะ เวลาสมมติว่าถ้าน้องแมวใครหนักๆอะ เวลาถือมันก็จะก้นหย่อนลงมานิดนึงนะ เพราะว่าฐานมันค่อนข้างบางอะค่ะ ฐานไม่ได้แบบเสริมอะไรแข็งมากเท่าไหร่ อ๋อ เขามีเบาะอันนี้ให้ด้วย เลอะยานิดนึงนะคะ ขอโทษที <laughs> ก็ถ้าใครแบบว่าอยากให้น้องแบบนอนนิ่มๆก็สามารถหงายหน้านี้ขึ้นมาได้ แต่พีทอะกลัวจูเน่ฉี่ใส่ก็เลยไม่เคยใช้นะคะ ก็จะวางด้านที่เป็นผ้าร่มอย่างเงี้ยขึ้นมากกว่า เอพี่ลองเข้าไหม เอพิวไม่สนใจ ก็อันนี้ก็ใส่ได้ทั้งแมวทั้งกระต่ายนะคะ เดี๋ยวลองให้เอพิวเข้าไปดู นี่นะคะ น้องแมวก็สามารถใส่ได้พอดีเลย แล้วก็จะถือให้โผล่หัวอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าปิดก็ได้ ประมาณนี้นะคะ สำหรับใบแรกค่ะ อันนี้เท่าที่พีเช็คใน Shopee ตอนนี้รู้สึกจะราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ต่อกันที่ใบที่สองนะคะ อันนี้ใครที่ดูคลิปที่แล้วที่รับเอพิวมาจะคุ้นเคยกับใบนี้แล้วเนาะ ก็เป็นกล่องใส่สัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นที่นิยมมากเลยเพราะว่าราคาถูกเนาะ แล้วก็เวลาปกติที่เราซื้อแบบสัตว์เลี้ยงจากฟาร์มเนี่ยเขาก็ชอบใส่กล่องนี้มานะคะ หรือว่าใครที่แบบสัตว์เลี้ยงบินมาจากฟาร์มต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามเครื่องบินที่ให้โหลดสัตว์เลี้ยงได้เขาก็จะบังคับว่าเออต้องใส่กล่องแบบลักษณะหน้าตาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อดีก็คือราคาถูกเนาะ อันนี้เป็นไซส์ M นะคะ ยาวประมาณ สี่สิบแปด เซน จุได้ไม่เกิน หก กิโลนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าไปปลายๆสองร้อย ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้พี่ได้ฟรีเพราะว่าฟาร์มให้มานะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือกดค่อนข้างยากนิดนึงเนาะตรงเนี้ย ก็จะแข็งๆนิดนึงนะคะ ข้อดีคือไม่ต้องกลัวว่าน้องฉี่แล้วจะเปื้อนกระเป๋านะคะ เพราะว่ามันก็จะมีตะแกรงแล้วด้านล่างก็เป็นพลาสติกก็ทำความสะอาดง่ายอยู่ เอพิวเข้าไหม อืม เอพิวจะกลับฟาร์มแล้วนะคะ อันยอง ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าปิด เนี่ยมันก็จะยากนิดนึง มันจะปิดแบบไม่ค่อยลงอะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีความเป็นแบบกล่องๆ ก็จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะ เวลาถือระบายอากาศได้ดีนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเป็นแบบตะแกรงหมดเลย เอพิวจะออกแล้วเหรอลูก แต่ว่าใบนี้พิชรู้สึกเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยแฟร์ <laughs> คือชอบอะไรที่เป็นแบบหน้าตาเป็นกระเป๋ามากกว่าเป็นกล่องๆนะคะ รู้สึกว่า เออ มันดูเป็นกล่องเกินไป ดูแบบดูขังน้องเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเปิดให้เอพิวออกมาก่อนนะคะ เริ่มโวยวายแล้ว พิวไม่กลับฟาร์มแล้วเหรอลูก เอพิวคุ้นเคยกับบ้านแล้วนะคะ top form มากๆ วิ่งบ้านสะเทือนทุกวัน ทุกคืน นิสัยจะคนละแบบกับจูเน่นะคะ จูเน่จะเป็นฝ่ายแบบตะกะหิว แล้วก็วิ่งไล่ aggressive อะไรอย่างเงี้ย คือพลังเยอะในเรื่องการกินนะคะ ส่วนเอพิวก็คือ จะชอบวิ่งเล่นสนุกคนเดียวของเขา เดี๋ยวก็เล่นรางบอลคนเดียว เดี๋ยวก็เตะลูกบอลกระดิ่งคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาเป็นใบที่สามนะคะ สีชมพูอีกแล้ว ใครสงสัยว่าจูเน่หายไปไหนนะคะ จูเน่อยู่ตรงนั้นนะคะ โดนทำโทษ ขังกรงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เน่ชอบพยายามจะเข้าไปกินทรายแมวนะคะ ซึ่งก็โชคดีที่พีทแบบเปลี่ยนเป็นทรายเต้าหู้แล้วแหละ เพราะว่ากลัวเขาเข้าไปกินนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ควรจะกินเยอะอยู่ดีอะ ก็เลยแบบลงโทษจูเน่นะคะ ทุกครั้งที่เขากระโดดเข้าไปในกระบะทรายก็จะแบบจับเขาขังกรงอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วนะคะ ก็ ก็ยังดื้ออยู่นะคะ ไม่รู้ว่ายังไง สงสัยจะต้องเปลี่ยนทรายอีก อ่ะมาต่อที่กระเป๋ากันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Chateau Studio นะคะ เป็นแบรนด์ไทย ใครที่แบบชอบใช้ก็แบบกระเป๋าแฟชั่นแบรนด์ไทยเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้ดี เพราะว่าพวก tote อะไรอย่างเงี้ยของเขาดังมากๆนะคะ ที่เป็น canvas แล้วเขาก็มีกระเป๋าสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วย แต่อันเนี้ยพิชไปซื้อตอน clearance sale นะคะ ซึ่งถูกมากๆใบนี้ซื้อมาไม่ถึงพันนะ หรือว่าพันกว่าไม่แน่ใจจำไม่ได้นะคะ คิดว่าเขาน่าจะตั้งราคาผิดนะคะ เพราะว่าเขาตั้งได้แป๊บเดียวเขาก็ปิดไปเลย แต่ถ้าใครที่แบบสนใจทรงนี้เขาก็มีขายอยู่นะ เป็นผ้าแคนวาสราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ แต่ว่ามันจะสามารถ customize หน้าสัตว์ของเรา แล้วก็แบบปักชื่ออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ลองไปดูที่เว็บไซต์เขาดูนะคะ อันนี้ที่ซื้อมาก็ชอบตรงที่แบบมันเป็นผ้าร่มอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเปื้อนนะคะ แล้วก็ซิปทำดีมาก ซิปจะแบบมีแบบสลักชื่อแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซิปค่อนข้างดีแบบลื่นปรืนมาก แล้วก็ทรงชอบที่มันแบบเหมือนหลุยสปีดี้อะไรเงี้ยเวอร์ชันใหญ่ เหมือนกระเป๋า luggage อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านนี้จะไม่มีช่องนะ แต่ว่าด้านนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถพับลงมาได้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะปิดน้องอะไรอย่างเงี้ย ก็พับลงมาแล้วก็ติดกระดุมด้านล่างได้นะคะ ที่ได้ยินเสียงตึงตังนี้เพราะว่าเอพี่วิ่งอยู่นะคะ วิ่งกระโดด วิ่งกระโดดขึ้นชั้นเหนือหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะมีสลัก ชาโต้สตูดิโอ ตรงนี้มีปักไว้นะคะ แล้วก็ฐานก็เป็นผ้าร่ม อันนี้จะแบบว่าพื้นค่อนข้างแข็งนะ เวลาน้องแบบตัวหนักๆอะสะพายแล้วก้นจะไม่ได้หย่อนนะคะ เพราะว่าพื้นเขาทำไว้แบบแข็งมาก แล้วก็มีสายอันนี้ด้วย แนวสปอร์ตสปอร์ตเอาไว้เกี่ยวด้านข้างได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะสะพายแบบสะพายข้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ พี่จะถือจากหูหิ้วด้านบนไปเลยมากกว่า เพราะว่านี่ตัวหนักนะคะ ก็เกี่ยวอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็จะสามารถสะพายข้างได้ นี่นะคะ ก็ปรับสายได้ด้วยนะคะ ก็ดีมากเลย feel แบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง ดูเป็นแบบกระต่าย เป็นแมวลูกคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ชอบมากใบนี้นะคะ แต่ใบนี้น้ำหนักเยอะนิดนึง เพราะว่าโครงเขาทำไว้แข็งแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลารวมกับน้ำหนักของลูกเราแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าหนักไปนิดนึง เวลาแบบถือไปโรงพยาบาลแล้วต้องแบบถือไปถือมาเดินรอคุณหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าความสวยก็คือให้เต็มค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ เอพิว fitting ดูนะคะว่าสะพายแล้วดูเป็นไงนะคะ เอ้ยใส่น้องแมวแล้วดูเป็นไงนะคะ เอพิว โอ้ย เอพิวเล่นทิชชู่ เอพิวเล่นทิชชู่อยู่นะคะ พิว fitting ให้มีดูหน่อย น่ารักนะคะ พอดีเลยอ่ะ ใส่แมวแล้วพอดีเลย เหลือที่อยู่นิดนึงนะคะ อันนี้เอพิวห้าเดือนนะ ใครที่แบบแมวเต็มวัยก็อาจจะพอดีนะคะ ไปแล้ว เอพิวนี่พาออกไปข้างนอกจะกลัวไหมเนี่ย นี่พาหนูไปเดินเล่นได้ปะลูก เอพริลดูเป็นคนขี้กลัวกว่าจูเน่นะคะ จูเน่จะไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่ เสียงหมาเห่าก็ไม่ค่อยกลัวนะคะ ล่าสุดพาไปเดินเล่นที่บ้านมา ที่ใบสุดท้ายของวันนี้นะคะ อันนี้พี่ต้องเอากล้องมาถือเองเพราะว่าใบมันใหญ่มากนะคะ ตอนซื้อไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ นี่คือใส่ได้สองตัวเลยนะ ใส่แบบเอพริลกับจูเน่พร้อมกันไปเดินเล่นได้เลย อันนี้สั่งจากร้าน Shopee แต่ว่าส่งมาจากจีนนะคะ พี่สั่งช่วงสงกรานต์ก็รอประมาณสองอาทิตย์กว่าๆ ข้อดีคือมันเป็นแบบล้อลากอะ สำหรับใครที่แบบเวลาพาน้องไปหาหมออะไรเงี้ยแล้วยืนรอนานนะคะ คือไม่อยากจะทิ้งกระเป๋าไว้ที่แบบโซฟาอะไรเงี้ยในร้านหมอ แต่ว่าจะถือไปเดินไปด้วยก็แบบเมื่อยอะไรเงี้ยนะคะ พี่ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นแบบล้อลากอย่างงี้มานะคะ จะได้ไม่ต้องแบกน้องด้วย แล้วก็เผื่อเวลาแบบพาน้องไปเล่นสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย เห็นเขาชอบรีวิวกันนะคะ ก็เลยซื้อเป็นแบบนี้มา อันนี้จะมีสีชมพูกับเทานะคะ แต่พี่ซื้อเป็นสีชมพูมาน่ารักมากเลย มันก็สามารถปิดอย่างนี้ได้ด้วยนะ สำหรับใครที่แบบไม่อยากให้เห็นน้องแมวน้องกระต่ายนะคะ ก็ปิดอย่างนี้ได้หรือว่าจะถลกออกมาแล้วก็ใช้อย่างนี้ปิดแปะเอาก็ได้นะคะ เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็สามารถเปิดได้ให้น้องแบบโผล่หน้าออกมาอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้ากลัวน้องกระโดดอ่ะ เขาก็มีสายสำหรับคล้องปลอกคอข้างในด้วยนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ข้างในนะคะ จะมีสายไว้ให้แบบสำหรับเกี่ยวแบบปลอกคอแมว ปลอกคอหมาอะไรอย่างเงี้ย กันน้องกระโดดออกมานะคะ มีสองข้าง แล้วก็พื้นเป็นผ้าร่มนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบทำความสะอาดยากอะไรอย่างนี้ ด้านข้างก็มีที่ให้ใส่ของได้สำหรับใครจะแบบใส่ทิชชู่เปียกอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาพาน้องไปเดินเล่น อันนี้ก็เหมือนกันเป็นแบบผ้าร่มปิดได้นะคะ ปิดขึ้นไปได้ หรือถ้าเกะกะก็จะเสียบเอาไว้ข้างนอกตรงช่องตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดออกมาได้เหมือนกันนะคะ มีช่องใส่แล้วก็เปิดเข้าไปข้างในได้ อันนี้ยังไม่เคยใช้เลยซิปมาเลยจะดูเหมือนซิปแตกนิดนึงนะ <laughs> แต่ไม่แตกนะคะ จริงๆอันข้างบนอันนี้ตอนแรกก็หน้าตาเหมือนซิปแตกเนี่ยแหละ แต่ว่าก็ไม่แตกนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะโผล่หน้าออกมาได้นะคะ แต่พี่ว่าไม่ควรเปิดนะ พี่ว่าน้องต้องกระโดดออกมาแน่เลยอะ ก็อันเนี้ยช่องเนี้ยพี่ว่าเหมาะสำหรับกระต่ายนะ เพราะว่าเขาตัวเตี้ยใช่ไหม เขาก็สามารถมองวิวข้างนอกได้ แต่ว่าข้างบนนะก็อาจจะเหมาะกับน้องแมวเนาะ เอพิวลองไหม เอพิวบอกชัดอีกแล้วเหรอ พี่เน่โดนทำโทษอยู่นะช่วงนี้ เอพิวต้องช่วยช่วยมี fitting ไปก่อนนะลูก เดี๋ยวจะลองให้เอพิวเข้าไปอยู่นะคะ ว่ามันประมาณไหนเนาะ พิว เอพิว มารีวิวให้มีก่อน เอพิวจะปีนไปบนตู้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปห้ามแป๊บหนึ่งลองใส่เอพิวเข้าไปแล้วนะคะ ดูจากด้านข้าง นี่สามารถโผล่หน้ามาได้แบบนี้ แล้วก็ด้านบนก็ได้เหมือนกันอย่างนี้นะคะ น่ารักมากเลย แล้วเราก็ลากไปลากมาได้อะไรอย่างเงี้ย ล้อเขาลื่นมากเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวซิปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูก้องแกงไปนิดนึงนะคะ <laughs> จริงๆอันนี้ราคาไม่ถูกเลยนะ อันนี้ราคาพี่ซื้อประมาณพันเจ็ดกว่าๆ พันแปด ประมาณนี้นะคะ ราคากลางๆค่อนแพงนิดนึง แต่ถ้าใครซื้อเป็นแบบรถเข็นเลยอ่ะ เป็นเหมือนรถเข็นหมาแมวที่มันหน้าตาเหมือนรถเข็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถอดเป็นคาร์ซีทได้อ่ะ อันนั้นก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะก็จะยิ่งแพงกว่านี้อีก แต่ช่วงนี้กรอบแกรบแล้วนะคะ เพราะว่าจ่ายค่าตัวเอพิวกับค่าของใช้แมวทั้งหมดไปแบบเยอะมากๆนะคะ ไว้เดี๋ยวพี่จะรีวิวของใช้ให้ฟังอีกทีเนาะ แล้วก็ความเป็นมาเรื่องการรับเอพิวมาเลี้ยงกันเรื่องแมวอะไรอย่างเงี้ย ตอนซื้อแมวเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาแชร์อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้คราวหน้าจะมารีวิวอะไรฝากติดตามกันด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ ฝีมือของเอพริลเมื่อสักครู่นะคะ ที่พีทบอกว่าน้องเล่นทิชชู่อยู่ สภาพเป็นอย่างนี้เลยจ้า โอ้ย ทำอะไรของเธอเนี่ย นี่นะคะ วิถีชีวิตทาสแมว เก็บกวาดวนไปค่ะ